จะได้นำใหม่ก็ไอ้นี่แล้วจะได้นำไปปฏิบัตินะฮะซึ่งวันเช้าเนี่ยเราจะอยู่ด้วยกัน
ในเวลานี้ก็คงจะ ได้โอกาสนะคะอันดีนะคะเป็นมงคลสำหรับการที่จะเปิดการ
893 หมู่บ้าน มีประชากรราว 480,000 คน มีกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลาย มีแม่น้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนมาอย่างยาวนาน และเป็น มวลน้ำถึง 45%
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ท่านปลัดจังหวัดน่าน ท่านพัฒนาการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดน่าน ผู้แทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่าน ผู้แทนสาธารณสุขจังหวัด
วัตถุประสงค์ทุกประการแล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่มีส่วนร่วมกับสภากาชาดไทยนะครับได้มีความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงประสงค์ ที่จะนำภารกิจสำคัญ4ประการประการที่1ก็คือการแพทย์และพยาบาล ประการที่2คือการบริการโลหิตแห่งชาติ ประการที่3คือการบรรเทาทุกข์นะครับก็ถือว่าจังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่โชคดีนะครับที่อยู่ในสายพระเนตรพระกรรณถึงแม้ว่าเราจะรู้กันว่าจังหวัดน่านเนี่ย มันเป็นพื้นที่ป่าเขาเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมที่ดินก็ไม่มีเอก ด้าน มนุษยธรรมที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการกุศลแม้ว่าท่านจะไม่ได้สิ่งตอบแทนเป็นทรัพย์สินเงินทองแต่การที่เข้า ทองเส้นนั้นจะเอาไปไหน นะครับ กรรมการเหล่ากาชาดกรรมการกิ่งก็มาบอกผมว่าไหนเพื่อเอาไปใส่นี่มันขายได้10ได้20 บาท เงินบริจาค70อีก30 บาทรัฐบาลอุดหนุนเวลารัฐบาลอุดหนุนนี่เขาก็ต้องตั้งเขาเรียกว่าภาษาเนี่ยตั้งเป็น พระราชบัญญัติอยู่ในพระราชบัญญัติงบประมาณ ทางสภากาชาดไทยเนี่ยเมื่อไม่มีงบประมาณ แต่มีงานอยู่4ด้านเนี่ยมันจะทำงานได้หรือมันก็ต้องหาระดมอะไรครับระดมงบประมาณภาพชีวิตอันนี้ให้กลุ่มนี้ให้แบ่งออกเป็น4กลุ่มหรือ 5-6 กลุ่มแล้วแต่พันธกิจ ได้ตั้ง200,000 วันที่มารู้เลยคืนที่2จะได้เท่าไหร่พวกกรรมการก็จะสนุกด้วยมันรู้ก็ภูมิอกภูมิใจแม่ป้าทั้งหลายที่เราช่วยขาย
โอกาสในพื้นที่จังหวัดน่าน ภารกิจดังกล่าวจะสำเร็จลุล่วงลงไม่ได้ หากไม่ได้รับความร่วมมือของเหล่าสมาชิก เหล่ากาชาดจังหวัดน่านและกิ่งกาชาดอำเภอ
หมอมาคุณหมอก็จ่ายยาให้กินก่อนอาหารหลังอาหารพอปิ๊กบ้านมากลับบ้านมาเอามือเราอ่อนไปอ่านว่า ยานี่ป้าอุ้ย
ซึ่งท่านที่มาในวันนี้นะคะก็จะมี
แต่ผมเคยมาตอนที่ผมเป็นผู้ตรวจผมก็มาพักที่เทวราชเนี่ยผมเคยได้เป็นผู้ตรวจโครงการปกครองนะมาอะไรก็พักที่เทวราชนี่แหละ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ